รออยู่
เดาไว้เลยนะปีเนี้ยโฟกัสที่หนึ่ง
ใช่
โอ้ที่
ก็จะพื้น
ไม่อยากคาดหวัง
คือยาสีฟันด้วยนะ
อืมเดาแต่ไม่เคยพลาด
จริงเหรอ
โจบอกตัวเขาเองได้รถนะ
อ๋อเหรอ
ไม่
ไม่เอาแล้วจ้าเชื่อไหม
วันนี้ไม่ถึง
บนไปแล้วใช่ไหม
ไม่ได้บนแต่รู้ตัว
ยาที่บ้านมีใคร
ถ้ามีรางวัลแบบว่าไม่ได้รางวัลแต่ให้อยู่จนถึงวิสุดท้ายอะปะ
มีมันมีนะเว้ย
อะไร อะไรรางวัลถึงวิสุดท้าย
แบ็คไอเนี่ยกลับมา
ไม่แต่ว่าไม่ได้รางวัลนะ
ไม่ได้รางวัลไง
แต่มาเรียนอะนะ
เออ
โอ้โห
เออจริงมันมีนะเว้ย
คงแต่เรียน เป็นมาเรียนอะไรจะกลับเข้ามาเหรอ
ก็เวลาโหวตแบ็คไง
ขอร้อง
แล้วก็กลับมาแล้วก็ไม่ได้ออกใช่ป่ะ
เออก็อยู่จนถึงวีคสุดท้ายเลยสมมติว่า
ก็อยู่ยาวเลย ก็ถ้าคนไม่โหวตก็ไม่ออกใช่ป่ะ
เออ
ไม่ดีว่ะ
เหรอ
เหรอ
เอ้าก็ไม่ต้องโหวตไงอย่างนั้นก็มาอยู่แบบ
ก็กำลังจะบอกว่าเหรอ
ก็คือคนที่อยากเรียนสุดๆเลยนะ เราก็อยากเรียนนะ แต่ขอแบบมาเรียนแล้วก็กลับบ้านได้ไหมแล้วก็มาเรียนใหม่อะไร
เออ
เออดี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 
เงี้ย ดีเลยอ่ะ
ดีว่า
อย่างนั้นเอานะอย่างนั้นเอาอ่ะ
อย่างนั้นเอานะแบบว่าอาทิตย์นี้เอาพรุ่งนี้เช้ามาอีกแล้วโอ้โหถึงกี่โมงวะพอดี
อยากเรียนก็มา
ไม่เป็นไรโอเคอยู่เอา
ไกลมาก70 โลอย่างเงี้ย
เอาแล้วเราจะเรียนไงเราลงเรียนได้
อ๋อเลือกเรียนเอาไหม สาขาดนตรีการแสดง
แถวนี้ไม่อยู่ใกล้เอแบคใช่
ใช่
ถ้าเทียบกับแถวบ้านแล้ว ของพี่โจ๊กนี่อยู่คนละฟากเลยมั้งเนี่ย
อืม
แบบ คันหนึ่งฝั่งนู้นกับคันนึงฝั่งนี้เลย่
ใช
เฉยๆคนไกลอ่ะจริงๆแต่เบนไปกินหมูกระทะแถวนั้นบ่อยมาก
โอ้ยอยากกินหมูกระทะ
เออพูดทำไมเนี่ย
จริง แบบ
อุ้ย
ทีนี้
มันแซ่บอีหลี
พี่ลีบอก
กินทุกวันแหละแต่ก่อนเนี่ยจนอ้วน
มันเป็นอย่างนี้แหละ
อ้วนเพราะว่าหมูกระทะนี่แหละไม่ต้องสงสัย
ชอบกินมากเลยเหรอ
ชอบมากอยู่บ้านผมแบบ เป็นเขาเรียกอาหารอะไรวะ
กลัวเป็นมะเร็งอ่ะพวกปิ้งย่างอ่ะ
ไม่เป็น ไม่เยอะพี่
แถว
ไม่พี่ผมไม่ได้ยากไม่ขนาดนั้น
บ้านพี่โจ๊กมันก็มีอยู่ร้านหนึ่งที่แบบ
มวน
ฮะ
เอ้ยไม่ใช่เหรอ
มันจะมีอยู่ที่หนึ่ง
ลาบ 11เหรอ
ที่แบบร้านใหญ่มากแล้วก็มันจะมีแบบต้มด้วยแล้วก็มีแบบย่างด้วยเออราคาเดียวเลยอะ200เอง
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ
น่าแบบเนื้อสไลด์แบบ ฟินมาก อย่างนี้ มียาสีฟันโฟกัสมียาสีฟันเปล่า
ฮะ
ที่
นั่นไงหลอดนั่นแหละหมดยังเออลืมไว้ไหนวะมีสองหลอดนะหาไม่เจอ หลอดใหม่ไหนวะ
ทำไมโฟกัสกินฟันเหมือน
พี่โจ๊กเข้าไปเปล่า
ครีมกันแดดเลยวะ
ไม่
โกนหมอยเหรออ๋อ
โจ๊กกลับไปทำ อะไรนะ
พี่โจ๊กไปทุกอย่างอ่ะ
กินหมอนเหรอ
อ๋อกินหมอนเอออยากกินหมอนที่หมอนทองอ่ะทุเรียน
อะไรหายนี่โทรพี่โจ๊กก่อนเลยอ่ะ
โอ้ย
อีเวนนี่พูดเรื่องกินไม่ได้เลยอ่ะ
อยากกินหมอนดำ
ฮะ
โฟกัสดิบไม่ได้พี่โจ๊กขอยาสีฟัน
นี่
มันหมดแล้วอะโฟกัส อย่าโกง
อะไร
ให้ยาสีฟันมาเนี่ย
ใช่ซื้อ
น่ากลัว
เริ่มไม่ไว้ใจ ไอ้มันฟอกฟันขาวด้วยไง
อะไร อะไร
แต่ว่าหมดแล้วอ่ะแต่ผมว่าไม่ไหนวะผมมีสองหลอดนะ
อยากเอาปลาหมึกลอยออกไป
อ๋อนี่ไง
ฮะ
เอาปลาของปลาหมึกลอย
ตัวแรก
โจ๊กควรที่จะทำนะผมว่า
เออ
หลอดสองค่ะ ใช้ไงครับผม
การไม่ต้องเก็บของหรอกการได้อยู่ต่อเชื่อดิ
ใช่
ไม่เห็นกัดออกเลย
พรุ่งนี้
กระเป๋าสรุปอีกัสออกกระเป๋าโล่งว่ะ ไม่ได้อะไรเลย
ถ้าสมมุตินี้ออกแล้วไม่มีอะไรกลับบ้านมึงโดน โดนนิวโดน
พี่ครับผมขอเปลี่ยนกระเป๋ากับริวครับ
พี่ครับ ผมเอากระเป๋ามาริวแทนได้ไหมครับมันบอกให้ผมไม่ต้องเก็บกระเป๋าครับ แต่ว่าไอ้พวกเครื่องอาบน้ำเอาไว้นี่แหละแต่ใช้ไม่ได้ เอาพวกนี้แหละ ที่แน่ๆต้องเอารองเท้าไป
สองคู่
ที่เมื่อกี้ผมคิดนั่งคิดกับพี่โจ๊กอะเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าไอ้ที่อยู่หัว
โจ๊ก
ถ้าเขาเรียก วันนี้สุดท้ายแล้วเขาเรียกไปวิ่งสวิตคนนะ
อ๋อ
สวิตคน
เข้ามาแล้ว แล้วเขาบอกให้อยู่ต่ออีก3 เดือนเนี้ย
โอ้
แล้วขึ้นไปกอดตรงเนี้ย นั่งเลย
ทุกคนเป็นลิงหมด
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว พวกโรคจิตนั่งกัดเล็บ
กระโดดบินไปอ่ะ
โอ้ย
คิดว่าตอนนี้คนดูแบบพวกนี้เป็นอะไรกัน กินอะไรกันมา
อย่าหัวเราะด้วยตอนนั้น ขำ เว้นขำดิ พอ
มันเริ่มจะไม่
หยุดไม่ได้วะ
ยากยาก มันเหนื่อยไว้ในคลาสอ่ะมันขำขำขำจนแบบ
ขำจนแบบไม่ไหวแล้ว
มันขำจนหมดจะขำ
หมดแม็กแล้วไง
แต่ในการทำงานเราก็ต้องขำให้ได้นะต้องขำให้
โอ้
โอ้มีสาระไว้วันนี้
ระเบิดพวกใคร
กินอะไร
เร็ว
กิน ไม่เหมือนในเบนซ์อะ สาระไม่มีหน้าตาดีเป็นวัน
ขอบคุณนะผมช่วยส่ง
สาระไม่ดีหุ่นเหมือนหมีไปทุกวัน
มีสาระไม่มีหน้าไปทุกวัน
โอ้โหคนไร
จัง
ด่าใคร
เล่นยันหน้า
ด่าไม่ได้
จังจริงเลย
จันทบุรี
จังอะไรวะ
จันทบุรี
บอกว่าจัง
ก็จังไงจันทบุรีเหรอ
ไม่ได้
มีอะไรจัง เหมือนรู้สึกว่าเท้าลงเหมือนแช่เตอร์ ล่อ อุ๊ย ไม่ของนี้เหรอพี่
เฮ้ย
ที่มวยอัพ
คนหนาวเลยหน้า
เป็นชินแล้วเป็นโดนบ่อย
อ้าว
สูตรเป็นไม่ค่อยรู้สึก
ระวังนิ้วหายเข้าไปข้างใน
โอ้
นิ้ว
เริ่ม อันตรายเลย
เป็นอีกแบบด้วย
เฮ้ยมากวนบ้าง
ทายิ่งดำแล้ว
บ้าเอาจะเอาอันนี้เอาอันนี้ไป
ไม่เอาแล้ว
ก็จะใช้เอาอันนี้ไป
มันต้องโกนไม่ยาว
ไม่ต้องโกนโกนตรงไหนวะกันดูหน้า
โอ้โหไม่ต้องโกน มีโกนไป
ทาครีมไม่ได้ประเด็น อันนี้มันเป็นยังไงเคยใช้
วางนี้ก่อนเลยละเอียดปิดวางสิ ผมว่าดีแล้วมันลดจำนวน กางเกงในดี กระเป๋าจะไม่เต็ม ขอบคุณครับ
เดินทาง ความฝันนี้
ไม่ต่อ
เอายีนไปแล้ว
อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน มีไหมล่ะเนี่ย
หนวดมันจะขึ้นมาตอนอายุเท่าไหร่
โอ้โหดูรองเท้าดูรองเท้าโจ๊กของเขา ก็ละสี มีสองใช้ได้ทนทานมาก
พี่โจเขาใส่รองเท้าผ้าใบส่วนใหญ่
มาเร็วมาเร็ว มีหนวดขึ้นตอนอายุเท่าไหร่
นิ้วที่ช้าๆ16 17ฮอร์โมนพ่อ
เนี่ยเพิ่งจะมาขึ้นตอนอยู่ในบ้านครับเนี่ย
อะไรอ่ะ
อยู่ข้างนอกไม่เคยขึ้นจากหน่วย
เปิดมา
โกนเสร็จยังนะ เฮ้ยเฮ้ยใช้ที่โกนหนวดเป็นไหมเนี่ย เช็ดได้ไม่ต้องเอามือเข้าไปปาดนะนิ้วอ่ะเดี๋ยวมันปาดนิ้วเอานะเว้ย
เออ
มานี่
เขาต้องเช็ดเลยเหรอวะ
เคยโกนเปล่า
คือไม่ต้องเช็ดหรอกมันจะไปเช็ดทำไมก็ไม่รู้
ให้แห้งไง
เคาะเคาะเอาเคาะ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 เออ พอแล้ว ไม่เคาะแม่งเคาะสนุกเลย
เพราะให้มันหักอ่ะ และไม่หักจะเลิกนะเบสขอร้อง
ซื้อมาแพงนะ
ซื้อมาแพงนะ
พี่เก็บกระเป๋าเสร็จแล้วล่ะอยากจะบอก
เดี๋ยว อันนี้มันโกนดีเพราะว่าอันนี้โกนขนหน้าแข้งทุกวันไง
ไม่โดนนะแป้ง
ถ้าบอกนั้นเป็นต้องกินดิ
เอา ทำไมวะ
ไม่ปลอดภัยไม่ได้หรอก
โยนให้อย่างบ่อยเลยนะมาริว
เริ่มต่อ
เป็นไงฮะ อะไรวะ
บนเนินก็พันเมืองอาจไม่มีคนยังสูงค่า
โอ้ประสาทความน้ำมากมายเหลือเกิน
อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
อะไรคืออุปสรรคขวากน้ำมากมาย
อาจจะลมจะมีสูงไป
อาจจะลมจะมีน้ำตา
มี น้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง
ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิ
ทางที่เลือกเดิน
นสักวันจะเป็นลมหายใจ ที่จะ ทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไหร่
เสียใจ
เดี๋ยวโดนแฟนเขาต่อยหรอก
แต่กระดูกนะ
มีตัวมีอยู่แค่นี้แหละ
หน้ามน มันจะโซทอดนะ
ใครใคร
ใครเขาห่วงเหรอ
หนุ่มหน้ามนต์คนยโสธรครับ
ใคร
มาริว
ทำไม
มีเจ็ดชอบกินเป็ด
มันว่าB5
ว่าทำไม
มันล้อเลียนB5
ฮะ ล้อเรียนอะไร ล้อเรียนด้วยคน ไม่ใช่
พักคนละ โอ้ยแม่ง
โอ
เต็มไปหมด้
ยนอ นอ
นะ
ตรึง
คนละเพลง
เอา โอ้ยนอ
ไปมาไหนมาไหน
โอ้ย
เออวันนี้เราจัดหมอลำสักชุดดีกว่า
พี่ผมว่าวันนี้เรามารีแลกซ์
เออวันนี้เราจัดหมอลำดีกว่า
ได้ดิ
เดี๋ยวหลังงานวันอาทิตย์ก็เสร็จ
โอ้โห
เฮ้ยตั้งแต่เราอยู่มาเราไม่เคยเต้นครบกัน12คนนี่แบบเอ้ยครบแบบเนี้ยเหลืออยู่ทั้งหมดเหลือกี่คน
พี่สองคู่แล้วมันเอายังไงเอากลับเงี้ยเนี่ย
ใส่ไปแล้วล่ะสองคู่ในกระเป๋า
ไม่ คุยเสร็จแล้วก็เปิดเลย ครบสู้ครบทุกคน
แตงแงงแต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 ง โอ้โหถุงเท้านี่แพงเนี่ยโอ้โห ฟ้า
มันไม่มีให้ฟังแล้วดิ
ฮะ
เดี๋ยวไม่เต็ม
เออว่ะ
อะไรเต็ม ก็ได้
โอ้ ไปแล้วครับยัดใส่กระเป๋าครับผม โอ้คุ้มแล้วเนี่ย
คุ้ม
คุ้ม
มียัดเรียบร้อยแล้วครับ พี่จ้าเรากลับหมดเหรอวะน่ะ
ฮะ
ของกลับหมดเหรอ
เอากลับหมดสิครับ แต่ของห้องน้ำเอา
แต่จะกลับแล้วใช่ปะล่ะ
ไม่กลับรีบ
ไม่กลับก็ไม่ต้องเอาไป
เออไว้นี่เลย
เนี่ยเรายังของไว้เต็มเลย
จะบอกว่าคนที่เหนื่อยที่สุดถ้าสมมติว่าไม่ได้กลับคือพี่โจ๊ก จะเหนื่อยมาก
เอาแต่ที่จำเป็นไป อย่างเช่นรองเท้า
เออรองเท้าแค่นี้พอนะกับถุงเท้าพอ
ถุงเท้าเกงในแค่นั้นอ่ะ
เออ
คือของของเราอ่ะไม่ต้องเอาไปเลยเอาแต่ของของเขาไป
ใช่ถูกต้องของเราที่เอามาไว้เนี่ย
ไม่มีผู้มีความคิดหรอกเลย
อุปสรรคความน้ำมากมายเหลือเกิน อาจจะล้ม มีน้ำตา
เจ็บตอนทั้งหมดละ
เอ้ย
ตัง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 
พี่แม็กติดไปไหนกันพี่
เอามาให้หน่อย
ไม่เป็นไร
ไปละ
ไม่เป็นไร
เอามาให้หน่อย
ไม่เป็นไร
คนเต็ม
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวโดนละ
อะไรนะพี่แม็กว่าไงนะ
พี่กินคลีนคลีนอ่ะ
คลีนคลีน
พี่ว่าอะไรนะพี่แม็ก
คลีน
อ๋อเรื่องปกติ
อ้าวไม่ทันแล้ว
อะไร
ขอโทษก่อน
ขอโทษครับ
ดีมาก
ไม่ได้แกล้งเลย อยู่ข้างพี่ตลอดเนี่ย โอ้อะไรเนี่ย
แน่ใจว่าอยู่ข้างพี่แม็กตลอดโอเคแล้วจะอยู่คอยถ่าย
เธอจะอยู่กับฉันโยนเกมแม่น้ำใส่
ไม่เอา
เวลาเป็นแบบ
ไม่เอาได้ไหม เกี่ยวได้ไม่เอา
เวลาเป็นแบบนี้ถึงว่าสมมติเพื่อนเล่นกับแฟนเราเนี่ย
พูดไม่เพราะเลยเมื่อกี้มาเลย
นิดนิดหน่อยๆนะพูดจะมีความรู้สึกบนที
อะไร
ไม่ถามเฉยๆว่าถ้าเจอสถานการณ์ที่แบบ จะร้อนตัวทำไมอะ
อะไรนะ บอกว่าอะไรนะ
ถ้าเป็นตุ๊ดจะโกรธไหม
ถ้า
ยัดใส่รองเท้า
สมมติเป็นตุ๊ดจะโกรธไหมจะถาม
โกรธไหม
โกรธ
เล่นแย่เล่นแย่อะไรเงี้ยถึงเรื่องถึงตัว มันก็ไม่ได้โกรธแต่มันมีอารมณ์แบบนิดนึงที่แบบ
เบนก็เป็นใช่ไหมล่ะ
ถ้าเป็นตุ๊ดจะโกรธเป็นไหมเป็นถาม
ไม่โกรธหรอกเป็นไปเถอะดีๆจะได้เพื่อน จริงก็เป็นแหละแต่ไม่อยากเปิดเผย
ดีๆจะได้ช่วยเราเวลาเราคันหรืออะไร
อะไรนะ พูดอะไรเป็นไงตก
อะไรนะพวกเราเดี๋ยว
อ๋อเปล่า
นี้เล่นของสูงเหรอฮะ
เปล่าครับคุณเบนผมไม่กล้ายุ่งกับท่านเบนหรอกครับ ผมเป็นแค่คนผู้น้อย
อย่าเลย
อย่าเลยไม่ได้แต่งเลยเนี่ย
โอ้เราแทบจะเล่นมุกนี้แล้วไปอยู่ไหนวะ
กระเป๋านี่ไม่มีอะไรหรอกครับมีแต่ถุงเท้ากับกางเกงในครับผมเต็มเลย เอาไว้มากก็ได้ครับบางทีอ่ะพี่ก็มาเก็บ
เอาไว้ที่บ้าน
เก็บไว้เถอะ
อย่าได้คิดเยอะ
อย่าคิดเยอะเอาไว้เนี่ยเอา ใครที่มีแกอะไรก็ บางทีก็เอาไปแค่ อย่างพวกนี้น่าเอาไปมีติดไป
หมดแล้วเว้ย ถ้าลืมอะไรแม้แต่อย่างเดียวนะ เก็บเลย เอียงเวอร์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  การรู้ป่ะเจ้าของครีมที่เขาให้ริวมาใช้อะ
ทำไม
เป็นคนบ้านเดียวกันด้วย มันจะโสธร
แน่นอน
จริง
เสื้อตัวบอ
จริง
ตัวบอ
บอ
มา จะมาเลย ดูสิแหวนโอ้ยเสียดาย ซื้อมาตั้ง50 บาท
ไหน แตกเหรอ
แต่ ผมอุตส่าห์ว่าจะแบบเก็บไว้ เอาไปขึ้นเนี้ยเหรอ
ดูดิ
พอไม่พอผมอะพอละ เอาแค่นี้แหละ ที่เหลือค่อยว่ากันแล้วกันพี่
นี่โอ้โหพี่แม็กจะเอากลับหมดเหรอวะเนี่ย
หมด ไปหลายกระเป๋าถุง
ของผมก็เป็น
ยังอยู่ก็เป็น รองเท้าไม่ได้เอาไป ไม่ชั่ว ไม่ใช่คนแบบนี้
บ้านพี่โจ๊กเหรอ พี่โจ๊กไม่เอา
อุ้ยเอาไปก็ไม่ได้เหรอสองคู่อ่ะ
ได้
เก่งใจ
เดี๋ยวพี่โจ๊กไม่เอารองเท้ากลับเดี๋ยวจะเอากลับไป
เอาไว้แค่นี้
คู่หนึ่ง ต้องมีใส่กันพอดีพี่โจ๊ก พี่ริว เอารองเท้าไป
มา
ไม่นี่ไง พี่โจ๊กไม่เอารองเท้ากลับได้เลยพี่โจ๊กจ๋า
อืม
โดนแน่ๆ
ลืมมาแลกตัวก่อน ตัวมาแลก
เบนชอบคนนี้ปะ
อยากจะกิน
ชอบคนนี้ปะ ทำไมอ่ะ อยากรู้
ไม่ชอบมันไม่ได้มีอะไรเลย
หรือไม่มีอะไรเหรอ
ยังไม่มีอะไร
มันเรียบไป
เออก็อยากให้มันมีอะไร
อยู่ทำหน้า
พี่ว่าสองคู่นี้มันสวย
ไป พรุ่งนี้สวย
ไม่พี่ว่าสองคู่นี้มันสวย
พอแล้วเอาไม่เนี่ย
มันถามอะไรนะเว้ยถามแล้วแบบ ตอบไม่ได้
ผมถอดรองเท้าที่สองคู่
คู่อยู่ข้างนอก โอ้ย
อ๋อแล้วมันมาข้างเดียวอ๋อ พี่ถ้าผมขอได้แต่พี่จะให้ไหม
เป็นบ้า ไม่ให้
ทำไม
ไซส์มันก็ต่างกันแล้ว
พี่ใส่ไซส์อะไร
4.5
เป็นคนหรือคุณ
เป็นหมีน่ารักจะตาย
หมีเหียนเอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้แล้ว
นี่ไงตัวใหม่แล้วเนี่ย
ริว
จ้า
ทำไมแสดงออกอย่างนี้ล่ะคะ ไม่ดีนะลูก
โอ้พี่แม็กผมใส่ได้นะ โอ้พี่แม็กผมเหลือเยอะเลยอะ
มันไซส์มันไม่ใช่
ปล่อย เชื่อปะ
เขารู้พี่แม็กชอบสีแดง
เชื่อไหม
เข้าบอกเลย
เชื่อดิ
พี่แม็กชอบสีแดงผมพอรู้ว่าพี่ชอบสีแดง
กูนี่แหละ
ไม่ต้อง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ใช้
ใส่คู่เดียวไม่เหรอวะอ๋อไม่ได้
เอาก็มีคู่ไว้เปลี่ยนเลย
ไม่ต้องหรอกอ๋อที่มีคู่เดียวไม่เห็น
ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องหรอก
ความเปลี่ยนแล้ว
อ๋อต้องใส่เยอะ
เจเจมีมีโอเ
ก็ถูกวะ
เจเจมีมีโอเจ ตึงตั้ง
อ่า
ตึงตั้งกัน
โอ้เด่น
ตกของชาตึงของตู้
มาเล่นด้วยเล่นด้วย
มา
อ่อน
มีโอเจ
พี่สาวคุณพี่
เจมีโอเจ ตึงของชาตึงของกัน
เออ
เออ มา ตึงของชาตึงของตุ้มตึงของกันตึงของชา
เอาใหม่
ได้เลย
สะใจมาก
ตึงของชาตึงของกัน จริงตอนกันแล้วก็ช้าด้วยตายคู่เลย
แต่คู่เหรอ
ไม่ตายพูดอีกก็เอาใหม่อีกก็กระโดดกันต่ออีก
เอาใหม่
อะไรวะคู่นี้
เอาจริงๆมันก็
พี่ บอกให้อย่างนี้
โอเคโอเคโอเค
พี่แม็กอะ
ตึงของช้าตึงของกันตึงของกันตึงของกันโอ้โหยังไม่
มันสี่แล้วอะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตัด กันเลย โอเคยะตึงของช้าตึงของกันตึงของตู้ ปุ้มโอ้โหไอ้สองรอบได้ไง
เบนช้าสองรอบแล้ว
ช้าตอนไหนวะ
เบนตอนที่คุยกันเบนช้าสองรอบ ตกไปช้าแล้วเบนก็ช้า
โอเคโอเคเอา
มาเอา
เออ เออ มา
ช้าตอนไหน
เนี่ยพี่
เล่นอะไร
เสียงอะไร
ตายตาย
อะไรเสียง เล่นอะไรเล่นเป็นเด็ก
ใครชวนวะ ไอคนอายุ26เนี่ยมันชวน
เสียงอะไรแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
พี่ห่างกับ
เล่นด้วยป่ะ
เล่นไหนได้
เล่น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 
ชอบนะ
พี่แม็กซ์ใส่อย่างนี้ป่ะ
อะไรนะ
การเล่นเป็นว่า
สะท้อนแสงมาก
โอ้โห
พระอาทิตย์
หนึ่งสองสาม
ตึงของช้าตึงของกันตึงของกันตึงของกัน เห็นแล้วเห็นช้าสองรอบ
ใคร
เห็นไหม
จริงเหรอ
สองห้าสองตันสองตึม
การเล่นเป็นเปล่า
ไม่เป็น
ไหนมานี่มานี่สอนมานี่มานี่มานั่ง
เดี๋ยวพี่เก็บเสื้อผ้า
เอา
ไอ้นี่นิสัย
ไอ้ทำการบ้านปวดฉี่อะ
โอ้ย คือโฟกัสที่ถามที่กลัวจะขี้
กลัว
ไปออกงานนี่คือแบบว่าใครจะจ้างแล้วต้องเตรียมห้องน้ำไว้นะ
เดินหยิบที่
ขอลอง
ต้องถามเขาก่อนว่าตรงนั้นมีห้องน้ำไหมครับ
ต้องไม่มีห้องน้ำไหมพี่
ไม่ดูว่าแต่งงาน
ถ้าไม่มีก็ ถ้าไม่มีจะซื้อรถตู้ที่เป็นแบบมีห้องน้ำอะไรเงี้ย
แต่งงาน
คือโฟกัสแบบ
ขายคอนโดซื้อรถตู้ห้องน้ำ
เหมือน
เฮ้ย
จัดเรียงเลยร่างกายจัดเรียงตัวเองดีมากคือแบบ ที่รอบนี้เสร็จรอบต่อไป
กิน
standby
รอเลยเนาะ
เล่นร้อยร้อยเนาะ
รอบต่อไปรอเลยจ้ะ แล้ว
โฟกัส คืออิจฉามากเลยนะ
โอ้ถ้ากางเกงในเป็น standby นี่เยอะเลย
เยอะอะ
อืม
โอ้โห ไม่มีระเบียบเลยอ่ะ
ทำไมต้องมีด้วย
ไม่รู้ว่าพี่
หน้าพี่ยังไม่มีระเบียบเลย
ผมจัดของต้องเก็บชิดในเดินเข้าไป
มารีเป็นคน
ไม่ใช่รถเมล์
คือมารีเป็นคนมีระเบียบบ้างนอกจากแบบห้องมีระเบียบแล้วหน้าตามารียังมีระเบียบต้องแบบจัดเรียงหน้าตาของตัวเอง
ตัดมาแล้วนี่
เออ
ออกไปอย่าทำนะครับก่อนเข้าก็ทำ
เพลงอะไรนะมารีร้องเพลงอะไรนะได้จะมองเธอขึ้นลง เดิน
ปวดภายนอกอะชัดเจนมากเลยบอกเลย
คงเป็น
แล้วพี่อ่ะพี่ล้อเลียนพี่น่าจะล้อเลียนแพรไม่เหมือนทำไมพี่ยิ้มแบบ
ไม่ได้ทำไงไม่ได้ทำไง
ยิ้มเอาไว้เอาอ่ะ
ทำไม่เป็นอ่ะไม่เก่งไงพี่ไม่เก่ง
แต่อย่างมา
ไม่เก่งว่าอะไรทำไม่จริง
รีแบบ มารีเรียนแบบยากเนาะเรียน
น้องทำเรื่อง
อะไรนะทำไม่เป็น
น้องทำอะไร
จริงๆมารีเรียนแบบยาก
จริงๆทำเป็นแต่ไม่อยากทำ เล่นเนาะ
อย่าอย่าอย่า
ขึ้นมาแล้ว
อย่า มือมันไม่ไหวอ่ะ
เลยสิ
ดูยังไม่
พี่แล้วพี่เอาเวกลับไงอ่ะ
เดี๋ยวค่อยมาเอา
อ๋อเหรอ
พี่สมัครพี่เขียนมาสมัครขอไปก่อน ดูอาร์ต ไม่ใช่เดี๋ยวค่อยมาเอา
มีเบนซ์คนเดียวที่แบบ
อะไรนะ
เนี่ย ปิดไฟ ไอ้แกปวดขี้จริงเหรอเนี่ย
โอ้ย
นับถือว่ะ
สบู่จะเบอร์เลย
นี่คือ standby รอแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครีมไม่เอา ใช้ยังไงก็ไม่ขาว
กดน้ำไหมนี่
ต้องฉีดเข้าเส้นอย่างเดียว
ทำไมก็ไม่ได้ดำมาก
คือแต่นี้เริ่มขาวขึ้นจากสงกรานต์แล้วไง ยังจะขาวขึ้นอีกเดี๋ยวต้องให้ดูแล
แต่คนรัก
อ้วนเหรอ
เอ๊ะ เอ๊ะ